เอาละครับ หลังจากที่เราสไลด์รถเจ้า Taycan โฟร์ Cross Tourismo ปี สองพันยี่สิบสอง คันงามคันนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นรถที่ปรับเปลี่ยนบุคลิกจากเจ้า Taycan ปกติเนี่ยแบบค่อนข้างเยอะเลย อันดับแรกนะฮะรูปทรงนะฮะปรับเปลี่ยนจากรูปทรงที่เป็นซีดานสี่ประตูนะครับ ตอนนี้กลายเป็นลักษณะเป็นแบบ Tourismo นะครับ ก็คือเป็นคอนเซปต์แบบ ห้า ประตูนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เห็นเพิ่มเติมเลย คือในเรื่องของความสูงของตัวรถนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีระยะความสูงที่เพิ่มขึ้น ใน Taycan โฟร์ Cross Tourismo ตัวนี้ โดยพื้นฐานของตัวสเปคตัวรถนะครับ จะมีความสูงเพิ่มขึ้น ยี่สิบ มิลลิเมตรจากเจ้า Taycan ปกติ อันนี้คืออันดับที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ชุด Off-Road Package แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ เพิ่มขึ้นมาก็จะมีความสูงเพิ่มอีก สามสิบ มิลลิเมตรเท่ากับว่าในคันนี้ครับ มีความสูงที่สูงเพิ่มเติมจากเจ้า Taycan ปกติ อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับในเรื่องของการออกแบบนะครับ เจ้า Taycan โฟร์ Cross Tourismo นะครับ จะมี Performance Battery Plus ติดมาด้วยเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับ และสิ่งสำคัญคือให้ดูที่นั่งด้านท้ายนะครับ จะมีการออกแบบให้มีพื้นที่ผู้โดยสารเนี่ยสูงขึ้นทำให้ Headroom กว้างมากขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับเรามาดูกันในเรื่องของออปชันคันนี้ที่config มาอันดับแรกเลยนะครับ สีคันนี้เป็นสี Volcano Grey นะครับ และไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ซึ่งคันนี้เป็นโคมแบบสีดำนะครับ เป็น black chrome มา ก็ถือว่าสปอร์ตและดุดันมาก ๆ แต่สิ่งที่เห็นเลยนะครับ ที่แตกต่างจาก Porsche ทั่วไปนะครับ ก็คือเป็นชุดเขาเรียกว่า Off-Road Package นะครับ มีความสปอร์ตนะครับ และออกแบบทำให้ป้องกันเรื่องของ สะเก็ดหินต่างๆ ที่จะมากระทบต่อตัว body ของตัวรถนะครับ ส่วนตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้อลาย Cross Tourismo นะครับ มาด้วยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว คาลิปเปอร์หน้านะครับ หก pot นะครับ และคาลิปเปอร์หลัง สี่ pot ครับ นอกจากนั้นนะครับ เรื่องของการขับเคลื่อนนะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็น Single Speed นะครับ และระบบขับเคลื่อนด้านหลังนะครับ เป็น Two Speed นะครับ มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์แบบที่เราเรียกว่า Synchronous Motor นะครับ สิ่งสำคัญคือด้านท้ายนะครับ คันนี้ยังมีออปชันเรียกว่า Rear Axle มาด้วยนะครับ Rear Axle คืออะไร คือล้อกระดิกนั่นเอง และคันนี้นะครับยังได้โลโก้นะฮะ เป็นโลโก้ดำนะครับ มาด้วยในตัวชุดแต่งของ Off-Road Package สังเกตได้เลยนะครับ กันชนด้านท้ายนะครับ diffuser หลังนะครับ จะค่อนข้างดู สปอร์ตและดุดันมากๆเลยนะครับ ส่วนหลังคานะครับจะได้เป็นหลังคา panoramic glass roof นะฮะ คันนี้หลังคาแก้วเต็มบานนะครับ กุญแจนะครับเป็น Keyless Go แต่ใน Porsche เรียกว่า Comfort Access นะครับ เอาละครับไปดูกันด้านในต่อ ส่วนตัวเบาะนะครับคันนี้มาด้วยเบาะ สิบแปด way นะครับมาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะและเครื่องเสียงนะครับ เช่นเดิมนะครับ มาด้วย Burmester จอหน้านะเป็นจอหน้าแบบ Passenger Display นะครับมาด้วย Sport Chrono นะครับ Clock นะฮะนาฬิกาตัวนี้เป็น Porsche Design ซึ่งค่อนข้างสวยมาก ๆ เลยนะครับ สิ่งสำคัญใน Cross Tourismo นะครับที่มีเพิ่มเติมเลยอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างแตกต่างค่อนข้างเยอะ ช่วงล่างของเขาเป็นระบบ Air Suspension ซึ่งจะมีโหมดอีกหนึ่งโหมด เอามาใช้งานเรียกว่าโหมด Gravel นะครับ Gravel หมายถึงขับไปจากทางเรียบปุ๊บ เจอถนนที่ขรุขระหรือทางหินทาง dirt นะครับ กด Gravel เลย พอกด Gravel ปุ๊บช่วงล่างจะมีการ set up และปรับโหมดในการขับขี่เลยทันทีพอเราโหมดเลือกโหมด Gravel เสร็จแล้วนะครับ หน้าจอก็จะโชว์เป็น Gravel และในโหมดของการขับขี่เนี่ยก็จะสามารถเลือกเพิ่มได้นะครับ มีโหมด Range Range ก็คือสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลที่สุด เท่าที่ตัวเราจะทำได้ normal ก็คือใช้งานทั่วไป Sport นะฮะ และก็ Sport Plus แต่สิ่งที่มีแบบประทับใจกับคันนี้นะครับ config มาเพิ่มเติมเลยคือโหมดของปรับเสียงเป็น Electric Sport Sound นอกจากนั้นนะครับ ยังมีออปชันที่เพิ่มคือเบาะอุ่นนะฮะ นี่คือเบาะอุ่น เบาะเย็นนะครับ แยกซ้ายแยกขวามาเลยนะครับ ของใครของมัน และคันนี้ก็ยังมีออปชันที่เรียกว่า Head Up Display เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมกันบ้าง เอาละครับ เดี๋ยวเรามา test กันให้ดูเลยนะครับว่าสิ่งที่ได้เพิ่มเติมใน Headroom ของ Tourismo เนี่ยที่เพิ่มมา สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรเนี่ยสะดวกสบายขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห คือการเข้ามาจะง่ายกว่าตัว Taycan ปกติ เพราะ Taycan ปกติเนี่ยมันจะมี slope ตรงนี้ออกเป็นแนวสปอร์ตนะครับ แล้วเบาะหลังเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ก้นนะฮะไม่ได้ลงไปลึกมากนะครับ อันนี้คือชอบเลยนะครับ และก็คันนี้ใส่ออปชันนะครับในเรื่องของดิจิตอลนะครับ Air four Zone มาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับสามารถพับนะครับในการที่เพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เพราะออกแบบมาเป็นสไตล์ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูกันเลยนะฮะ นี่นะฮะช็อตแรกลงมา นี่ครับ พื้นแทบจะเรียบเข้าหากันเลยนะครับ และอีกข้างหนึ่งเราก็พับกันแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับว่าเพิ่มพื้นที่ในการที่บรรทุกของได้มากกันเลยทีเดียวอเนกประสงค์มากๆเลย และในด้านท้ายที่ใช้งานปกติพื้นที่ก็ค่อนข้าง เยอะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งได้พับเข้าไปอีกนะฮะ ก็เพิ่มพื้นที่แบบจุๆกันเลยทีเดียว ส่วนช่องชาร์จไฟนะครับ ก็มีเป็นแบบ เอ ซี Type ทู นะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือ อันนี้จะเป็น Type ทู อย่างเดียว ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นช่องชาร์จไฟของ ดี ซี นะครับ ตรงนี้จะเป็น Type ซี ซี เอส ทู นะครับ คันนี้มี on board นะฮะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์มาด้วยเป็น Configuration ของตัวรถ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Taycan โฟร์ Cross Tourismo ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ออปชั่นจุๆและการใช้งานคันนี้ถือว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามา ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก หก หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 สอง เบอร์ฮอตไลน์นี้นะครับ หรือทักมาที่ AEY Auto วันนี้เราลากันแค่นี้นะครับ แล้วก็เจอกันกับวิดีโอหน้านะครับกับ AEY Auto Import ครับ สวัสดีครับ